อืม โทษ รับผิด อืม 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 คือคือคือเริ่มแรกซอนมีโดมีโดมีโดมีเลโดเลโดลาเลนี่จะขึ้นสุดแนน วิธีเป่า เราต้องขึ้นจังนี้ นี่จังคือสุดแนน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวยังบ่บันทึกเอาไหมไล่โน้ตไหมค่ะ
เออเอามาเริ่มไหมเนาะ
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
เออเริ่มคือว่าซอนมีโดมีโดมีโดมีสามเทือนะครับโดมีซอนมีโดมีโดมีโดมีเลโดเลโดลาเลนี่มันจะลงโอละน้อยสาธิต นี่ขึ้นมา นี่จะโอละนอได้เลยคือคือขึ้นเริ่มขึ้นสุดแนนนี่เริ่มแรกนี่คือซอนมีโดมีโดมีโดมีสามเทือเลโดเลโดลาเลนี่ นี่ หลังจากเข้าไล่ตัวนี้ไป ของแล้วเขาก็เริ่มมาเริ่มตัวนี้ ก่อนอันนี้มันคือเป็นไล่แม่แค้นไล่สุดแนนนี่จะร่วมไล่หน่อยไล่ใหญ่อยู่ในนี่หมด เราต้องต้องแตกชั้นไล่ไล่ไล่คู่คือไล่โน้ตก่อนโดเรมีฟาซอนลาทีโดนี่ไล่ให้ของมืออ่อนของปั๊บเดี๋ยวเขามาหัดนี่ เริ่มชุดแนนคือไล่แม่แค้น ครับ ข้อที่เข้าใจเนาะเออ ครับผม ตรงแม่มือนี่ครับแม่มือข้างซ้ายนะโด เลข้างขวาต้องใช้นิ้วนางลูกนี้ข้างซ้ายต้องใช้นิ้วชี้นี่เล มีข้างซ้ายต้องใช้นิ้วกลางข้างขวานิ้วนางตัวเก่าตัวยับลงมาตรงนี้ ฟ้ามันจะอยู่ข้างซ้ายฟ้านี่อยู่นี่ สองนิ้วนี้ นี่ฟ้าถ้าซ่อนต้องใช้นิ้วนางข้างซ้ายข้างขวาใช้นิ้วชี้นี่ ซ่อน นี่ล่าต้องอยู่ข้างขวาหมดคืออยู่ต้องใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้ง ที่ ต้องใส่นิ้วชี้ข้างซ้ายนิ้วนางข้างขวา ที่โดกับตัวเก้านี่แหละมันขึ้นโดลงโด ตัวนี้ครับ ครับ เริ่มเลยคือว่าโด ลูกลูกที่หนึ่งข้างซ้ายคือคือแม่ข้างซ้ายแม่มือ ข้างขวาเป็นลูกที่สองคือนิ้วชี้ นี่เป้าม่านตรงนี้ อันดับที่สองเล่ มันจะเป็นลูกที่สามข้างซ้ายนิ้วชี้ ข้างนี้มันจะเป็นลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเป็นลูกที่หก ของนิ้วนาง ข้างซ้ายมีจะเป็นลูกที่สี่ฝั่งซ้ายเป็นลูกที่เจ็ด นิ้วนางเป็นลูกที่เจ็ดนะ บาดนี้ฟ้านี่มันจะเป็นลูกที่ ที่เจ็ดและที่ห้า
ป้าอ๋อ
ฟ้าเจ็ดกับห้า ซ่อนนี่จะเป็นลูกที่หกข้างซ้ายเป็นลูกที่ลูกที่สามข้างขวาใช้นิ้วชี้ ล่านี่จะเป็นลูกที่หนึ่งข้างขวากับลูกที่สี่ข้างขวา ล่า ที่นี่จะเป็นลูกที่สองข้างซ้าย เป็นลูกที่ห้า ข้างขวา โดก็ขึ้นมาตัวเก่า นี่มันขึ้นโด ลงโดอ่าสาธิตมานี่เริ่มเริ่มจากสิขึ้นสุดสแนน จะขึ้นจ้างคู่สุดสแนนนี่ก่อนตัวนี้จ้างไว้เลยครับ นี่สร้างได้จ้าง จะขึ้นซอนมี นี่มีก็ขึ้นมีแหละซอนมีตัวนี้นี่แหละซอนมีโดมีเนี่ย นี่คือจบโอแล้วเนาะถ้าบานี้เขาติดเป้าผสมผสานเป็นไล่ สุดสแนนโปรดสายสิร่วมอยู่ในนี่เบิดฟังผมจะสาธิตให้ฟังครับ
ครับ
นี่แหละครับคือคันเขาแตกจากสนุสแนนแล้วจะไปโป้ซ้ายจะเป็นลายยาวลายน้อยที่มันบ่ต้องหยุดแช่งมันจะไหลไปแตกฉานไปเลย ขอให้เขาได้ โน้ตตัวนี้ขึ้นตัวนี้ได้ชัดเจน เดี๋ยวก็ ลายน้อยลายใหญ่สิสาธิตตามตามเดิมขึ้นมาอีก เริ่มแรกคือจังสี่คันถ้าเป็นลายสุดแนนแล้วก็ คือมันบ่มีหลายครับ